กาก้า
ครับผม
การฟิตซ้อมเตรียมตัวเป็นไงบ้างครับ
ก็ซ้อมในเกือบสองอาทิตย์แล้วครับ
ครับเคยเห็นเพชรโฟกัสชกแล้วใช่ไหม
ก็ดูน้องเขาชกตลอดครับ
ครับเขาเร็วแล้วก็ตอนนี้ชั่วโมงนี้ก็สดมาก
ครับผม
หวั่นใจไหมครับ
ก็ไม่เท่าไหร่ครับเราผมจะใส่อาศัยประสบการณ์ที่ชกมานานกว่าครับผม
เราวางเกมจะเดินหรือจะถอยหรือแล้วแต่จังหวะ
แล้วแต่จังหวะครับต้องไปดูบนเวทีครับผม
ครับ อาศัยลูกหนักหรือวันนั้นจะชกแบบฝีมือ
ก็ต้องไปดูอีกแบบว่าน้องเอามาแบบไหนวันนั้นครับ
เพราะฉะนั้นต้องถามน้องเลยน้องจะมาแบบไหนครับเพชรโฟกัสน้อง
ก็สไตล์เดียวครับ มาเหมือนเดิมครับถอยเหมือนเดิมครับ
เฮ้ยเดี๋ยว
ถอยเหมือนเดิมแต่ว่าไม่ได้ถอยหน้าเกลียด
ไม่ได้ถ่ายหน้าเกียร์ครับถอยออกอาวุธครับผม
ครับ ถอยออกอาวุธ อ่าแต่ว่าคอกาก้าสั้นมากเลยนะจะเตะก้านคอกาก้าได้ไหม
ผมไม่ได้หวังว่าเตะก้านคอครับ แต่ผมมีอาวุธลับมาสู้ครับ
มีอาวุธลับมาสู้ หมัดเท้ากระสอบมีครบ
มีครบแน่นอนครับ
การฟิตซ้อมเตรียมตัวเป็นยังไงบ้างครับ
ผมซ้อมมาประมาณ สองเดือนได้ครับ
สองเดือน อัดฉีดเบื้องต้นจากพี่แอนนี่ก็ต้องต้องต้องหลากหลายหมื่นนะน้องๆนะ
ก็ก็มีอยู่ครับ
ครับ เรื่องเรื่องของอัดฉีดเป็นยังไงบ้างครับน้องครับ
ก็จากลุงแอดขั้นต่ำสองหมื่นแล้วครับ แล้วก็น้าไก่ครับ แล้วก็ น้าไก่อีกสองหมื่นครับ สี่หมื่นครับ
ก็คือเบื้องต้นน่ะสี่หมื่นมีแน่นอนละ
ใช่ครับ
นะครับอ่ากาก้าครับของเราอ่ะเขาเขามีอยู่สี่หมื่นของเรามีเท่าไหร่
เป็นแสนครับ
มีเป็นแสน
โอ้โหนี่ข่มเลยนี่
โอ้โหนี่เกเกทับเลยน่าดูเลยนะนะครับกาก้าครับพี่ขออนุญาตนอกเรื่องหน่อยอ่าสี่คนนี้สเปคเราคนไหนครับ
ข่มเลย เออ
เอ็กก็เข้มๆหน่อยครับผม
เข้มเข้มคนข้างๆใช่ไหมครับ
ครับผม
หันไปมองหน้าให้พี่นิดนึง
สมอิด
เพชรโฟกัสครับเรามีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ
อ่าสี่คนเรานี่สเปคแบบไหนฮะชอบแบบไหนเอาจากใจเลยจากใจเลยครับ
ได้หมดเลยครับ
ได้อย่าบอกว่าได้หมดเพราะคือถ้าเกิดเป็นคำตอบนี้พี่ก็ตอบได้เพราะว่าพี่ก็ได้หมดเหมือนกันอ่ะเอาเป็นว่าแบบแบบไหนที่แบบถูกใจเราถูกใจเราอ่ะ
นี่นะครับ
อ่า
อ๋ออย่างนี้ใช่ไหมชอบอวบๆใช่ไหม
ครับผม
อ๋อครับฝากให้ถึง เอฟ ซี หน่อย
ก็ฝาก เอฟ ซี เพชรโฟกัส แอสสันปะตอง ช่วยเชียร์ช่วยเป็นกำลังใจเหมือนเดิมครับ วันที่ ยี่สิบ ร่างกายผมเต็มร้อยแน่นอนครับ
ครับผมกาก้า